จังหวัดปราจีนบุรีตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศไทย ห่างจากกรุงเทพมหานคร หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลเมตร ตามทางหลวงหมายเลข สามสิบสาม สามศูนย์ห้า ใช้เวลาเดินทางเพียง หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที เป็นจุดเชื่อมโยงการคมนาคม จากกรุงเทพมหานคร ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเทศกัมพูชา ในรัศมี หนึ่งร้อย กว่ากิโลเมตร อาณาเขต มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือ ติดกับจังหวัดนครราชสีมา ทิศตะวันออก ติดกับจังหวัดสระแก้ว ทิศตะวันตก ติดกับจังหวัดนครนายก ทิศใต้ ติดกับจังหวัดฉะเชิงเทรา ตราประจำจังหวัดปราจีนบุรี เป็นรูปต้นพระศรีมหาโพธิ์ คำขวัญประจำจังหวัดปราจีนบุรี ศรีมหาโพธิ์คู่บ้าน ไผ่ตรงหวานคู่เมือง ผลไม้ลือเลื่อง เขตเมืองทวารวดี ไม้ประจำจังหวัดปราจีนบุรี ได้แก่ โพ โพสีมหาโพธิ์